เฮ้ย ท่านผู้ชม มีมะม่วงด้วยท่านผู้ชม โอ้เถาวัลย์ตรงนี้สวยมากเลยครับ แอ่งน้ำตรงนี้ก็น่าจะเย็นจริงๆหินมาค้างกันไว้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตุยคำยังไงไปเลยท่านผู้ชมครับ สวยมากเลยครับตรงนี้ มีแอ่งข้างล่าง แล้วก็แอ่งข้างบนนะครับ โอ้ยน้ำเย็นดี แก้ร้อนหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้ยปลาเยอะมากเลยท่านผู้ชมปลาเยอะมากเลยครับ นั่นไงปลาตัวใหญ่ก็มี โอ้ยตรงนี้น้ำใสมากน่าเล่นมากเลยครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราก็ เดินไปดูเรื่อยๆครับ ก็ร่มเย็นดีครับ มาเที่ยวน้ำตก แต่ว่าจะมีถ้ำให้ผมมุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เราต้องลองไปดูครับผม โอ้โห อยากจะเล่นนะน้ำ เราจะไม่เล่นน้ำ ไม่เล่นไม่เล่นเราต้องทำคลิปให้เสร็จ ท่านผู้ชม โอ้ตรงนี้ก็สวยมากเลยครับ นี่ครับโอ้สวยสวยโอ้ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าสุดยอด อุ้ยปลาตัวเลอะเลย นั่นนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมีปลาตัวใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็น่าเล่นมากเลย ผมจะไม่เล่นน้ำ เราต้องมุดแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องมุดแล้ว โอ้ ลื่นครับท่านผู้ชม เราจะมีทางออกไหมเนี่ยโอ้โห ไม่มีทางออกแน่ๆนี่ไงทางออกของเรา เราจะออกไปได้ไหมเนี่ย ออกไปไม่ได้ครับโอ้โหมืดตึ๊บเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรครับ เหมือนมีอะไรมาขุดนะครับ แต่ผมจะออกไปยังไงล่ะซอกนี้ มีนกมาด้วยโอ้ สงสัยนกมาหากินปลานะครับ ไปเราออกไปกัน เราต้องปีนขึ้นมาซอกนี้ครับโอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ได้ ขึ้นมาได้เฉยครับจากซอกนี้นะครับ หนักสัมภาระจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับไปลุยต่อไป ผมก็ต้องโดดนะครับเอ้ย เราจะโดดพลาดไม่ได้นะครับโอ้ทุกจุดมีปลาหมดครับท่านผู้ชมทุกจุดจะมีปลาเสียงน้ำไหลธรรมชาติสวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นต้นไม้เล็กๆสวยนะครับแถวนี้นะครับ ไป เราก็เลาะเลาะเลาะไปต่อนะครับโอ้แล้วผมจะขึ้นยังไงเราไปทางนี้ดีกว่าครับนี่สวยงามเหมือนกันครับท่านผู้ชมตรงนู้นสูงมากเลยเราจะไปดีไหมโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชมน้ำใสมากเลย ผมต้องข้ามไปทางนี้นะครับ เหมือนจะมีเสียงคนอยู่ทางนู้นนะครับน่าจะมีเพื่อนอยู่นะครับ เราลองไปดู สวยงามมาก ท่านผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงคนนะครับน่าจะมีคนอยู่ เขาก็น่าจะมาเที่ยวเหมือนเรานะครับ เราลุยเดี่ยวไงตัวคนเดียว อืม ทำไงได้ ผมต้องลุยไปต่อเรื่อยๆนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้เป็นท่อน้ำแต่ท่อท่อท่อน้ำนี่มันนานแล้วนะครับสนิมกินหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะลุยไปด้านนี้ลองดูครับ ไป โอ้ท่านผู้ชมแอ่งน้ำใหญ่มากเลยครับโอ้ย ท่านผู้ชมเห็นรอยน้ำตรงนู้นไหม ถ้าช่วงน้ำมีผมว่าน่าจะโอ้น้ำเยอะมากเลยครับตรงนี้ดูครับอือ ไปไปเราไปสำรวจกันครับ คือบริเวณนี้ก็กว้างมากครับท่านผู้ชมเฮ้ย ท่านผู้ชม มีมะม่วงด้วยท่านผู้ชม <laughs> คงจะไม่มีใครเห็นใช่ไหม ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปดู ต้นมะม่วงอะไรมามาเกิดอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมดูสิ เราลองชิมดูไหม เฮ้ยผมมีแจ่วมาด้วยแจ่วบองแจ่วบองเฮ้ย อร่อยละงานนี้ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับมะม่วงอะไรมาเกิดตรงนี้ <laughs> แฮ่แฮ่ แจ่วบองครับท่านผู้ชม เหมือนวันนี้เป็นวันที่โชคดีครับท่านผู้ชม มะม่วงมาเกิดในป่าครับ กลางนี่เลยครับ มะม่วงมาเกิดกลางน้ำตก ผมก็สอยลงมาเลยครับสองลูก แซ่บ เปรี้ยว ดกด้วยนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ นี่ครับท่านผู้ชม แซ่บ ได้มาเที่ยวด้วยได้กินมะม่วงด้วย มะม่วงไม่ต้องซื้อ นะครับ ขึ้นไปอีก ผมจะเจอต้นอะไรนี่เจอต้นมะม่วงแล้วครับ หนทางอีกยาวไกลครับแต่เราก็พักเหนื่อย โอ้ ท่านผู้ชม อืม พอได้หายเหนื่อย ตุยคำใหญ่ๆไปเลย นี่ผมก็ซื้อแจ่วบองมาเมื่อเช้าครับมากินข้าว เหมือนแบบฟ้าเป็นใจครับ พกแจ่วบองแล้วก็มาเจอต้นมะม่วง กลาง <laughs> เจอต้นมะม่วงกลางอันนี้กลางน้ำตก เปรี้ยวมากเลยท่านผู้ชมแจ่วบองก็นัวมากครับ สรุปมากินหรือมาเที่ยวเนี่ย มีแรงเดินต่อท่านผู้ชม ไปเราไปลุย ต่อกัน หลังจากที่เราสวาปามมะม่วงเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางต่อนะครับ ขอบอกเลยว่า มะม่วงนี่เปรี้ยวมากเลยครับโอ้โหเปรี้ยวจริงๆไปเราไปเดินทางต่อโอ้โหจะปวดท้องไหมเนี่ยท่านผู้ชม นี่เราก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณต้นมะม่วงที่ให้เราสวาปามไว้ได้อย่างอร่อยอร่อยเปรี้ยวเฮ้ย ท่านผู้ชมตรงนี้มีสะพานด้วยครับ นี่ครับท่านผู้ชมมีสะพานด้วยไปเราเดินไปดูแอ่งน้ำตรงนี้ก็น่าจะเย็นจริงๆนี่ก็โอ้ยสวยมากเลยครับตรงนี้ท่านผู้ชมมีกลุ่มผีเสื้อด้วยผีเสื้อมาทำอะไรกัน เห็นไหมครับผีเสื้อเยอะแยะเลย ไปเราไปตรงนู้นกันท่านผู้ชมครับตรงนู้นมีที่นั่งพักด้วยนะครับตรงนี้ลมเย็นดีมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงซอกนี้กัน ตรงซอกนี้เดินง่ายนะครับเฮ้ยปลากำลังกินอาหารครับท่านผู้ชมวันนี้ลืมเอาขากล้องมาได้ไงก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยเหมือนกันนะครับแถวนี้ตรงนี้เหมือนบันไดครับ เหมือนคนมาทำบันไดไว้เลย เราลองไปดูซอกนี้สิ โอ้ท่านผู้ชมครับซอกนี้เย็นมากนะครับมีลมมาตรงนี้ครับ โอ้ยเย็นจริงๆตรงนี้สวยครับตรงนี้สวย หินมาค้างกันไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้นะครับหินก้อนใหญ่จะมาค้างไว้นะครับโอ้โห เหมือนทับถมครับ นี่ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหยดย้อยนะครับ เสียงเป็นธรรมชาติมากเลย เราก็มาขึ้นบันไดที่ธรรมชาติสร้างไว้นะครับนี่เป็นบันไดครับ ธรรมชาติสร้างไว้ให้โอ้โห ธรรมชาติสร้างไว้เหมือน ธรรมชาติสร้างไว้สวยงามมากเลยครับ นี่ครับโอ้โหอลังการงานสร้างมาก ดูนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับผมเจอแอ่งน้ำที่ใหญ่อีกแล้วโอ้ยน่าเล่นมากเลยตรงนี้ ตรงนี้น่าเล่นมากเลยครับ น้ำน่าจะลึกไม่ใช่น้อยนะครับตรงนี้เป็นแอ่งใหญ่มาก ท่านผู้ชมครับเหมือนผมเห็นอีกัวน่ากิ้งก่ายักษ์นี่มีใครอยากได้ไปปลูกไหมเหมือนผมเห็นกิ้งก่ายักษ์ครับ ซอกนี้ใหญ่มาก ไหนแล้วเมื่อกี้ กิ้งก่ายักษ์แถวนี้ครับเมื่อกี้ผมเห็นตัวหนึ่งเดี๋ยวผมหาดูแป๊บนึงครับกิ้งก่ายักษ์ โอ้เถาวัลย์ตรงนี้สวยมากเลยครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังหากิ้งก่ายักษ์ไม่เจอเลยครับ ตรงนี้ก็ร่มเย็นมากเลยนะครับโอ้ท่านผู้ชมครับสวยมากเลยครับตรงนี้ มีแอ่งข้างล่าง แล้วก็แอ่งข้างบนนะครับ จะไม่เล่นน้ำผมจะไม่เล่นน้ำ นี่ก็เป็นทางน้ำไหลตลอดนะครับไหลจะเป็นร่องลึกเลย สวยมากครับ เราก็ขึ้นไปดูจุดข้างบนกันครับทีนี้ โอ้โหท่านผู้ชมผมจะเดินข้ามไปยังไง จะโดดข้ามไปได้ไหมเนี่ยโดดข้ามพ้นไหมสัมภาระก็หนักหนัก โอ้ข้ามไม่พ้นแน่ๆเลยไกลมากเลยท่านผู้ชมแต่ก็ลองดูครับ โอ้ย พ้นเฉยเลยครับเรามาดูซอกตรงนี้กันซอกตรงนี้ก็ลมเย็นมากนะครับ เอ้ย นี่เป็นซอกถ้ำหรือเปล่าท่านผู้ชม เราต้องเข้าไปสำรวจดูไหมเข้าไปสิรออะไรแต่มันก็เข้าไปไม่ได้ครับทางตัน แต่เย็นมากเลยครับตรงนี้เย็นจริงๆ ไปเราไปลุยตรงอื่นต่อ ท่านผู้ชมครับขอนั่งพักเหนื่อยสักแป๊บครับ เหมือนผมจะเห็นซอกนี้นะครับ นี่ครับซอกนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันครับ ไปครับ เราเข้าไปสำรวจเลย โอ้ยเย็นมากครับ ผมก็มีไฟเข้ามาด้วยนะครับ นี่ โอ้เย็นมากเลย โอ้ยท่านผู้ชม ซอกคือแบบใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมจะขึ้นมาทางนั้นนะครับ แต่ขึ้นมาไม่ได้ แต่พอเห็นซอกนี้ครับ มันเป็นซอกใหญ่เราสามารถมาได้ครับ ผมก็เลยลองเข้ามาดู เฮ้ย โอ้ไม่ถนัดเลย โอ้ยท่านผู้ชม ซอกใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลองมุดเข้าไปอีกหน่อย จะมีทางทะลุออกไปไหมเนี่ยโอ้ยมีค้างคาวด้วยท่านผู้ชม โอ้เป็นซอกใหญ่มากเลย แมงอะไรเนี่ย โอ้โหนู่นท่านผู้ชม ซอกใหญ่มาก ไปลองลุยไปทางนี้ดูเผื่อมีรูไปอีกครับ ก็น่าจะตันแล้วล่ะ น่าจะสุดแค่นี้ครับท่านผู้ชม แต่ข้างในนี้เงียบมากเลยครับ มีค้างคาวด้วย มีรูนี่รูเดียว แต่ขึ้นไปไม่ได้รูเล็ก ไปกลับหลังหัน ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินออกนะครับ ซอก ซอกเล็กมากเลยตรงนี้ แต่เหมือนข้างในจะเป็นซอกใหญ่นะ แต่เข้าไปไม่ได้ เฮ้ย ท่านผู้ชม ค้างคาวครับ เอ๊ว่าไงพักพวก ตอนนี้ผมก็อยู่ในซอกเนี่ยครับ อากาศเย็นดีครับท่านผู้ชม อยู่กับน้องค้างคาว เฮ้ๆเดี๋ยวเราลองปีนขึ้นไปดูซอกนู้นครับ ลองดู ลองปีนไปหาน้องค้างคาวดูครับ ตอนนี้ผมก็ปีนขึ้นมาได้แล้วนะครับ น้องค้างคาวยังอยู่ที่เดิมเลยครับ นี่ไงน้องค้างคาวเป็นไงครับ ขอเที่ยวชมบ้านหน่อยนะน้องค้างคาวนะ เว้ย น้องคงจะไม่กัดเรานะครับ ซอกนี้ลึกมากเลยครับ ผมปีนขึ้นมาเนี่ย นี่ครับ ลึกมากเลยผมปีนขึ้นมาซอกนี้ เดี๋ยวเราจะลองออกไปด้านนี้ดูครับ ตอนนี้ผมก็ปีนออกมาได้แล้วนะครับ <coughs> โอ้โห ผม โดนหัว ผมมาโผล่จุดไหนเนี่ย โผล่ออกมาจุดนี้ครับ ท่านผู้ชม ผมเจอแล้วกิ้งก่ายักษ์ นี่ครับท่านผู้ชม กิ้งก่ายักษ์ ตัวใหญ่มาก โอ้โห นี่ตัวใหญ่ครับ เขียวลืมเลย ผมตกใจหมด โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ น้องจะโดดใส่เราไหมเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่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  นี่ครับ น้องอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ใกล้ๆผมเองครับ แหมสุดยอดเลย เดี๋ยวเราลองไปถ่ายกับน้องใกล้ๆดูครับ เราจะย่องไปช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ นะครับ อุ้ยไปแล้ว น้องลงไปซอกนู้นครับ แต่เราจะไปรูนู้น เรามาม่อนป่าไปด้วยกันครับ ซอกเล็กมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้นี่ผมต้องม่อนไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ยผมจะไปได้ไหมเนี่ย น่าจะลำบากอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ออกมาได้แล้ว สูงมากครับตรงนี้ ผมก็ยังหาทางลงไม่ได้เลยนะครับ ไปลุยต่อท่านผู้ชม โอ้ทรงผม นี่ก็เป็นจุดที่ชันและก็สูงมากเลยนะครับ อือหือนี่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้ำที่ผมเห็นเมื่อกี้ครับ โอ้โห สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่เป็นไงบ้างครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปขึ้นดูตรงนี้กัน โอ้โห เป็นแอ่งน้ำที่สูงมากนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นโขดหินที่สูงมากเลยครับตรงนี้ เหมือนผมจะเห็นลูกอะไรไม่รู้ครับตรงนู้น แต่คงจะกินไม่ได้ ไป เรามาดูทางนี้กันต่อ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ปลาเยอะมากครับท่านผู้ชม ร้อนแบบนี้เราลงเล่นน้ำดีกว่าไหมเฮ้ยแต่ไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวเปียก ไปลุยกันต่อท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูสิท่านผู้ชม น่าจะร่มเย็นมากเลย ตอนนี้ผมก็เริ่มชักจะเหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาที่พักแล้วก็ดื่มน้ำกันครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยผมมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ดูนะครับ สวยมากเลย ไป เราไปหาที่พักกัน ผมเจอที่พักแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับที่พักของผมโอ้ยจะร่มเย็นขนาดไหน น้ำก็น่าเล่นมาก ขอพักสักหน่อยแล้วกันจุดนี้โอ้ย ต้นไม้ต้นนี้อลังการงานสร้างมากครับ ไปเกิดอยู่บนโขดหินนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ขอนั่งพักก่อน โอ้โห ท่านผู้ชมครับ หนทางยังอีกยาวไกลเลยครับ ไปลุยกันต่อ เราต้องเดินไปอีกไกลเลย ข้างบนนี่ปลาก็เยอะนะครับท่านผู้ชม โน่นครับ เราต้องไปทางโน้นครับ ไม่แน่เราอาจขึ้นไปทางโน้น เฮ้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 ก็หากท่านใดชอบคลิปผมมังกรดำ Travel Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ ทางนี้ก็เดินทางมายากลำบากมากเลยครับ แต่ก็คุ้มกับวิวสวยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ น้ำผมก็เหลือขวดเดียวแล้ว โอ้ สงสัยมะม่วงทำฤทธิ์ครับ เริ่มจะแสบท้อง ผมจะไปทางไหนดีท่านผู้ชม ทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ไป ก็จะเดินยากนิดนึงนะครับทางนี้ แล้วทำไมผมไม่เดินไปทางง่ายๆเนี่ย อุ้ยน้ำน่าจะลึกครับ เขียวเชียว ฮึบ โอ้ย ตรงนี้น้ำน่าเล่นมากเลย โอ้ มีนกเป็ดน้ำด้วยครับท่านผู้ชม ดูสิ นกเป็ดน้ำมาหากินปลา ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับตรงนี้ ใหญ่จริงๆเลย อากาศร่มเย็นมากเลยครับ <laughs> ผมก็จะพักตรงนี้อีกสัก สักแป๊บหนึ่งนะครับ พักตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง โอ้ยเหนื่อย ตรงนี้เป็นรากไม้ที่อลังการงานสร้างมากเลยครับ สุดยอด ขอบอกเลยว่าตอนนี้เหนื่อยมาก เดินทางมาน่าจะประมาณสักสองหรือสามกิโลได้ แต่ก็ได้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ครับ ขออนุญาตนั่งพักนะครับ ยังไปอีกไกลเลยครับท่านผู้ชม โห นี่ผมก็ขึ้นมาสูงมากแล้วครับตอนนี้ โห ดูนะครับ ทางที่ผมขึ้นมานะครับ น่าจะประมาณสัก สี่กิโลได้แล้วครับ แล้วก็ไปอีกไกลนะครับ โอ้โห ผมจะไปเจออะไรสวยๆอีกไหมเนี่ย ไป ขึ้นไปดูครับ เป็นแอ่งน้ำใหญ่เหมือนกันครับตรงนี้ ร้อนๆแบบนี้นะครับ น่าจะโดดเล่นสักหน่อยครับ แอ่งน้ำสวยมากเลยครับ เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลำธารที่ลึกมากเลยครับ น้ำตกนางรอง โอ้โห ผมจะไปได้ไหมเนี่ยจุดเนี้ย คงจะไปไม่ได้ครับ ผมต้องไปอีกทางนึง คือทางนี้ ไป หนทางจะยากลำบากขนาดไหน เราก็ต้องไปให้ถึง แต่ผมว่าไม่น่าจะมีจุดสิ้นสุดครับ เออน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่เราไปไม่ถึงอีก ตรงนี้แอ่งน้ำใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จริงๆ ผมต้องหาทางไปทางไหน น่าจะเลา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 ะไปฝั่งนู้นครับนะครับเลาะไปฝั่งนี้ครับ นี่เราครับ เราต้องเลาะไปทางนี้ครับ ต้องเลาะไปทางนี้ ซอกเล็กมากเลย ผมจะขึ้นไปได้ไหม โอ้ย ลองขึ้นไปดูครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ผมขึ้นมาสูงมากเลยครับ รอบๆมีแต่ป่าเขาทั้งนั้นเลยครับ กว้างใหญ่ไพศาล ผมต้องขึ้นไปทางนั้นต่อครับ ไปลุย จะไปยังไงเนี่ย ซอกนี้แบบ โอ้ย ไกลมากเลย โดดละกัน โดดละกัน โดด เลาะไปทางไหนดีทีนี้ น่าจะเลาะไปตรงนี้ครับท่านผู้ชม